สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาปะกันกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้า เรามาดูสภาพอากาศที่ผ่านมาก่อนเจ้า แต่ว่านี้ภาคเหนือมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางหลายพื้นที่ มีรายงานปริมาณฝนสูงสุดของภาค วัดได้ ยี่สิบห้าจุดสอง มิลลิเมตร ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเจ้า สำหรับอุณหภูมิสูงสุดตะวันนี้อยู่ในช่วง สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ สามสิบแปดจุดหก องศาเซลเซียส ที่อำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้า ต่อไปเรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณภาคเหนือมีกำลังแรงขึ้นเจ้า ในขณะที่มีพายุดีเปรสชันบริเวณอ่าวเบงกอลตอนกลาง กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือค่อนทางทิศตะวันตกเล็กน้อยเจ้า คาดว่าจะเคลื่อนเข้าบริเวณฝั่งประเทศเมียนมาในวันพรุ่งนี้ ทำให้บริเวณภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นและมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่เกิดขึ้นในระยะนี้ไว้โตยเจ้า เรามาดูคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งหน้า ภาคเหนือตอนบนอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ เจียงไฮ้ ลำพูน และลำปางเจ้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคเหนือตอนล่าง มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับท้ายนี้เจ้า ภาคเหนือของเฮามีอากาศร้อนในตอนกลางวัน และก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงในระยะนี้ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพ และระวังอันตรายจากสภาพอากาศไว้ตวยนะเจ้า และติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือทางเว็บไซต์และ เฟซบุ๊ก ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะเจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน